สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวຊຳເໜືອ Channel เนาะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กกะอยู่เฮือน ช่วงนี้ก็จะเห็นน้องตุ๊กอยู่เฮือน อยู่เฮือน อยู่เฮือนเนาะทุกคนเนาะ อยู่เฮือนลอยลอยมา <laughs> มื้อนี้กะฝนตก เป็นมื้อหนึ่งที่ฝนตกเนาะทุกคน ฝนตกเอาแท้ว่า เดี๋ยวนี้ก็กำลังฝนตกอยู่ แต่เป็นแบบฝนตกน้อยๆ เป็นแบบอัน ฝนแบบฝอยๆ ฝนฝอยเซอเขาโค้งเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยอยู่บ้านพี่ๆ FC ฝนตกบ่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็สิมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สถานการณ์โควิดของอันแขวงหัวพันหรือว่าของเมืองຊຳເໜືອให้ฟังเนาะ แต่ก่อนเฮาสิไปอัปเดตอันสถานการณ์หั้น น้องตุ๊กฮู้มาว่าสถานการณ์โควิดช่วงเนิ่มื้อนี้เนาะ เพิ่นอัปเดตมานี่แม่นเท่าใดกี่เนาะ <laughs> ขอเสิร์ชตัวช่วยแป๊บนึง ขอเสิร์ชตัวช่วยกันแป๊บแป๊บนะจ๊ะ นี่เนาะ น้องตุ๊กฮู้มาว่าอันคนติดโควิดเนอแบบทั่วประเทศลาว แต่ว่ายกเว้นแขวงหัวพันเนาะ แขวงหัวพันยังบ่มีข่าวเนาะ มื้อนี้ข่าวออกมาวันที่ 23 กันยา 2011 แม่นนี่เนาะ 694 เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เบิ่งเด้อ 694 อันผู้ติดเชื้อเมอเนาะ เป็นอัน 694 บวก เป็นอัพเนาะทุกคน รวมทั้งหมดเนาะ แต่ว่าแขวงหัวพันยังบ่มีข่าวเนาะ มีคนติดเชื้อ แต่ว่าเพิ่นได้เพิ่มมาตรการ เพิ่มมาตรการแบบป้องกันต้านโควิด แบบเฮาเพิ่มมาตรการทางอัน ว่าด้วยเพิ่มทวีกะมาตรการป้องกัน สกัดกั้น และเกียมพร้อม เกียมความพร้อมฮอบด้านเพื่อต้านการระบาดของพยาธิโควิดเนาะ เนี่ย เพิ่นลงวันที่ 23 กันยา คือเป็นมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ มาอัปเดตให้ฟัง <laughs> มาอัปเดตให้ทุกคนฟังเนาะ เพิ่นก็แจ้งเนาะ เพิ่นก็แจ้งว่าเฮือนระมัดระวัง มีสติเนาะ เพราะว่าใช้ชีวิตแบบมีสติหั้นแหละทุกคน บ่ต้องประมาทเนาะ แบบเพิ่นก็มีประกาศอยู่ทุกมื้อเนาะ เพิ่นก็มีขี่รถประกาศว่าบ่หื้อออกจากบ้านไปไส แล้วก็บ่หื้อออกจากเฮือนไปเฮ็ดเด้อเนาะทุกคนเนาะ อยู่เฮือนใส่ผ้าปิดปาก ใช้ชีวิตแบบมีสติ เฮาต้องระมัดระวังตัวเองเนาะ แล้วก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> ถือว่าน่าเป็นห่วง เฮาต้องระมัดระวังตัวเองสูงขึ้นกว่าเดิมเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กกะย้านแบบเพิ่นหากะอัปเดตนี่เนาะทุกคนเนาะ เป็นอัปเดต แล้วเพิ่นก็มีมาตรการป้องกันเนาะ คือถ้าหากมีกลิ่นซุ่มแซว เพิ่นก็มีการปรับมือ เป็นการปรับมือเนาะ เฮาก็จะมาเว้าอัปเดตข่าวๆ อย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ เขาเจ้าหากะเพิ่มมาตรการ คือหากะออกมาได้ 3 ชั่วโมงมื้อนี้ แล้วก็คนติดโควิดก็เพิ่มขึ้นหลายเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นห่วงทุกๆ ท่านเด้อ ต้องใช้ชีวิตแบบมีสติ แล้วก็ระมัดระวังโตอยู่เสมอเด้อทุกคน ช่วงนี้น้องตุ๊กกะบ่ฮู้ว่าสิได้งดขายเครื่องบ่ เพราะว่าเพิ่นกะปิดเฮียนแล้ว ปิดซกเฮียนแล้วเนาะทุกคน บ่แม่นปิดซกเฮียนติเนาะ <laughs> โจะการเฮียนเนาะ มะลิก็ได้อยู่เฮือนคือเก่า น้องๆ ก็พักเฮียนเนาะ แต่ว่าโรงเรียนเอกชนยังบ่พักเนาะ แล้วโรงเรียนอนุบาลก็ยังบ่พัก แล้วก็เพิ่นก็มีหลายอย่าง แต่มื้อนี้น้องตุ๊กสิมาไลฟ์สดอีกเนาะทุกคน จะมาไลฟ์สด เดี๋ยวมาทักทายกันก่อนนอนเด้อ มาทักทายน้องตุ๊กก่อนนอนเด้อมื้อนี้นะ มื้อนี้น้องตุ๊กจะมาไลฟ์สด แต่มื้อนี้ออกเลขเลยเนาะ ออกเลขลาว ออกเลขลาว มาไลฟ์สดมาทักทายกันเด้อ ขอบเจ้าพี่ๆ FC เนาะ ที่อวยพรนั่นวันเกิดของน้องแฟดเนาะ น้องแฟดตลกมาก น้องแฟดเพิ่นดิดเจมมากมายเนาะ เกี่ยวกับอันนั้น น้องตุ๊กบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดเด้อล่ะ ฝนก็ตก โควิดก็หลาย เพิ่นก็ประกาศอยู่ตลอดเวลาเนาะ จีบาจะเฮ็ดขนมขายเพิ่มเติมก็ย้านสิหลุดทุน เพราะว่าช่วงนี้การค้าการขายก็ค่อนข้างที่จะบ่ดีเลยแหละทุกคน เฮ็ดอิหยังไปก็บ่ค่อยได้ขาย แล้วน้องตุ๊กก็อยู่เฮือน น้องตุ๊กก็บ่ได้ออกไปไส ก็แบบช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษ ກວ່າທຸກໆເທື່ອเนาะ ປົກກະຕິກໍລະມັດລະວັງຕົວເອງຢູ່ແລ້ວ ກໍເລີຍແບບ ມື້ເຊົ້າຄືວ່າເຫັນອັນຢູ່ໃນເຟສບຸກຫັ້ນນະ ວ່າທາງລ່ອງຊານຫັ້ນລັອກດາວ ທາງນີ້ກໍລັອກດາວເດີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍແບບເປັນການໂຈະນະ ເພິ່ນກຳລັງປະກາດເນາະ ເປັນການໂຈະແບບການຂົນສົ່ງທາງອັນລົດ ທາງ ດຽວເບິ່ງກັນເດີ ດຽວຕຸກເບິ່ງກັນ ນີ້ເນາະ ມາແລ້ວ ຄຳສັ່ງດ່ວນເພີ່ມທະວີມາດຕະການປ້ອງກັນໂຄວິດ-19 ຄັ້ງວັນທີ 23 ເດືອນ 9 2021 ສຳລັບແຂວງຫົວພັນ ຫ້າມບັນດາພະແນກການ, ອົງການທຽບເທົ່າບັນດາເມືອງ, ໂຄງການຕ່າງໆ ທັງພາກລັດ ແລະ ເອກະຊົນ ຮັບແຂກ, ຈັດປະຊຸມ ແລະ ຝຶກອົບຮົມຮ່ວມກັບຄົນທີ່ມາຈາກຕ່າງແຂວງ. ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພື່ອນຝູງຂອງຕົນທີ່ມາຈາກຕ່າງແຂວງຮ່ວມງານບຸນປະເພນີ, ງານສົ່ງສະການ, ເບິ່ງແຍງການເຈັບເປັນ ແລະ ອື່ນໆ ຢູ່ແຂວງຫົວພັນຢ່າງເດັດຂາດເນາະ. ເພິ່ນມີແຈ້ງການດ່ວນມາເນາະທຸກຄົນ ແຈ້ງການດ່ວນ. ສຳລັບບຸກຄົນທີ່ໃຊ້ບໍລິການ ຫຼື ຜູ້ລະເມີດຄັ້ງທີ 1 ຖືກກ່າວເຕືອນພ້ອມຂຽນບົດບັນທຶກກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ເພື່ອເປັນບ່ອນອີງເນີຕໍ່ໜ້າ. ຄັ້ງທີ 2 ປັບໃໝ 100,000 ກີບຕໍ່ຄົນຕໍ່ຄັ້ງ ພ້ອມທັງຂຽນບົດບັນທຶກກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ເພື່ອປ້ອງກັນ ເພື່ອເປັນບ່ອນອີງເນີຕໍ່ໜ້າ. ຄັ້ງທີ 3 ປັບໃໝ 300,000 ກີບຕໍ່ຄັ້ງ ພ້ອມທັງຂຽນບົດບັນທຶກກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ ພ້ອມເປັນບ່ອນອີງເນີຕໍ່ໜ້າ. ຄັ້ງທີ 4 ປະຕິບັດຖອນໃບທະບຽນດຳເນີນທຸລະກິດ ແລະ ດຳເນີນຄະດີທາງອາຍາຕາມກົດໝາຍເນາະ. ຖ້າແບບເປັນແບບຫ້າງຮ້ານເນາະ ເພິ່ນກໍມີຫຼາຍຢ່າງທີ່ເພິ່ນຫ້າມເນາະ ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືເປັນເອກະສານວັນທີ 19 ເດືອນ 9 ເນາະ. ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ແຈ້ງເນາະ ສຳລັບມາດຕະການ
ໄປອັນຕະຫຼາດ
ສຳລັບມາດຕະການຫ້າມ ແລະ ຜ່ອນຜັນແມ່ນໃຫ້ສືບຕໍ່ປະຕິບັດແຈ້ງການສະບັບເລກທີ 274/ຈຂຫພ ຫຼືວ່າ ທັບເຈົ້າແຂວງ ແຂວງຫົວພັນເນາະ ລົງວັນທີ 4 ເດືອນ 9. ນອກຈາກນັ້ນ ແຂວງຍັງໄດ້ວາງມາດຕະການເພີ່ມຕື່ມອີກ ເຊັ່ນ ປິດການຂົນສົ່ງລົດໂດຍສານ ແລະ ສາຍການບິນໂດຍສານເຂົ້າແຂວງຫົວພັນ ສຳລັບພະນັກງານລັດຖະກອນ, ທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ພະນັກງານບໍລິສັດ, ອົງການຕ່າງໆ ທີ່ມີຄວາມຈຳເປັນແທ້ໆ ທີ່ຈະເດີນທາງເຂົ້າອອກແຂວງຫົວພັນໃນໄລຍະນີ້ ແມ່ນຈະຕ້ອງໄດ້ປະຕິບັດຕາມລະບຽບດັ່ງນີ້. ສຳລັບບຸກຄົນທີ່ໄດ້ສັກຢາວັກຊີນຄົບສອງເຂັມ ຈະໄດ້ກັກໂຕ 14 ມື້ເນາະ. ຖ້າວ່າສັກຢາປ້ອງກັນວັກຊີນຫັ້ນຍັງບໍ່ຄົບສອງເຂັມ ແມ່ນຈະຕ້ອງໄດ້ກັກໂຕ 21 ວັນ ຫຼືວ່າ 21 ມື້ນີ້ເອງເນາະທຸກຄົນ. ລົດບັນທຸກສິນຄ້າທີ່ມີຈຸດປະສົງເດີນທາງເຂົ້າມາແຂວງຫົວພັນ ຕ້ອງປະຕິບັດຕາມມາດຕະການດັ່ງນີ້ ໃຫ້ ຄ້າຍໆແບບວ່າ ເຮີປ່ຽນຖ່າຍສິນຄ້າ ແບບລົດມາຮອດປຶບ ຮອດດ່ານທີ່ເພິ່ນກວດ ແລ້ວເພິ່ນກໍເຮີເອົາລົດອີກຄັນໜຶ່ງໄປຮັບເອົາເຄື່ອງເນາະ ແບບປ່ຽນຖ່າຍສິນຄ້ານະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍປ່ຽນໂຊເຟີພ້ອມເນາະ ປ່ຽນຄົນຂັບລົດພ້ອມ. ເຈົ້າຂອງພາຫະນະທີ່ນຳເອົາຜູ້ໂດຍສານຕິດຕາມນຳພາຫະນະຂອງຕົນເອງ ແມ່ນຕ້ອງໄດ້ຮັບຜິດຊອບຄ່າສິ້ນເປືອງຕ່າງໆ ໃນການກວດ, ການຕິດຕາມ ແລະ ນຳສົ່ງຜູ້ໂດຍສານໄປເຖິງປາຍທາງ. ແລ້ວກໍມີເນາະ ຫ້າມເດີນທາງອອກໄປຕ່າງແຂວງຂອງພົນລະເມືອງແຂວງຫົວພັນ ແມ່ນຕ້ອງໄດ້ຮັບໃບອະນຸຍາດຈາກພະແນກສາທາລະນະສຸກແຂວງຫົວພັນ. ຫ້າມຈັດງານບຸນປະເພນີ, ງານລ້ຽງ, ງານດອງ, ງານສັງສັນຕ່າງໆ, ກອງປະຊຸມ ແລະ ກອງປະຊຸມເກີນຈຳນວນ 50 ຄົນ. ປິດກິດຈະການຫຼິ້ນກິລາເນີຮົ່ມ ແລະ ກິດຈະການທີ່ມີຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມຜູ້ຊົມເປັນຈຳນວນຫຼາຍ. ປິດຮ້ານບັນເທີງ, ຮ້ານຄາຣາໂອເກະຕ່າງໆ.
แล้วก็ถ้าว่าเปิดหรืออันนั้นเนาะ เพิ่นก็สิมีอันปรับมือตามที่น้องตุ๊กอันได้บอกไปก่อนหน้านี้เนาะทุกคน ช่วงนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังตัวเอง เดี๋ยวน้องตุ๊กขอโตไปตลาดก่อนเด้อทุกคน แล้วก็คืนนี้มาเจอกันเด้อ ไลฟ์สดเนาะทุกคนเนาะ มาทักทายกันเด้อ คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย